วิธีเก็บหมูนมสดทำยังไงนะคะ คลิปนี้นะคะครูพินมาแบ่งปันแบบนี้นะคะ หมูปิ้งนมสดนะคะ หมักด้วยนมสดเย็นไม่ถึงวันสองวันก็ จะมีปัญหาย่างไม่ได้แล้ว จะเริ่มกลิ่นเปรี้ยวแล้วนะคะ แต่ถ้าน้ำแข็ง เก็บให้ถูกวิธีเลี้ยงให้ถูกต้องนะคะ ก็จะอยู่ได้ประมาณเจ็ดวัน แต่ถ้าอยู่ช่องฟิตแช่แข็งนะคะ ตู้แช่แข็งหรือช่องฟิตของตู้ช่องเราธรรมดา ตู้เย็นเราธรรมดา ตู้เย็นบ้านธรรมดานะคะ มันก็จะอยู่ได้เป็นเดือนเดียวทีเดียวนะคะ จากการที่เจอปัญหาลูกค้านะคะ สต็อกหมูไว้เยอะแล้วนะคะ แต่มีธุระจะต้องกลับต่างจังหวัดนะคะ จะต้องทำยังไงทักสอบถามกันมาเยอะมากนะคะ ในคลิปนี้ครูพินก็จะบอกได้เลยว่า ถ้าจะกลับต่างจังหวัดนะคะ ควรแช่ช่องฟิตแข็ง จะอยู่ได้เป็นเดือนกลับมาบ้านกลับมาก็มาขายย่างต่อได้เลยย่างขายได้เลยนะคะ แต่ถ้าคุณ แค่ย่างทุกวันนะคะ ตู้น้ำแข็ง ก็ใช้ได้แล้วนะคะ ลงทุนทีละกล่องสองกล่องก็เอาเข้าช่อง ช่องที่น้ำแข็งธรรมดาก็ก็ได้แล้วนะคะ แต่ถ้าขายไม่หมดกลับเข้าบ้านก็ต้องรีบเอาเข้าช่องฟิตเข้าตู้น้ำแข็งไว้เลย ห้ามเอาออกจากห้ามให้มันโดนอากาศนานเกินหนึ่งวันนะคะ ถ้าเกินหนึ่งวันแล้วมันจะย่างไม่ได้แล้วนะคะ มันจะเริ่มมีปัญหาแล้ว วิธีสังเกตก็คือว่าถ้ามันเนื้อด้านๆมันบี้ได้ไม่ใหญ่เหมือนทุกครั้งนะคะ มันจะออกด้านๆแล้ว มันก็เริ่มมีปัญหาแล้วนะคะ เราก็ไม่ควรย่างเนาะหมูที่สดๆใหม่ๆ มันต้องเป็นหมูที่แบบว่า บี้ได้ เยอะบี้ได้ใหญ่เท่าที่จะใหญ่ได้นะคะ เท่าที่กับการที่เนื้อหมูมันจะอยู่แต่ถ้าเราเอาออกจาก ช่องน้ำแข็งหรือช่องฟิตไว้ เกินหนึ่งวันหรือสองวันแล้วนะคะ มันเริ่มจะด้านๆแล้วนะคะ คือหมูมีปัญหาแล้วนะคะ ใช้ไม่ได้แล้วนะคะ เราก็ควรจะรู้วิธีการเก็บด้วยนะคะ แต่ถ้าใครได้ฟังการแบ่งปันนี้แล้ว คิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์หรือสงสัยอะไรนะคะ ก็สอบถามกันเข้ามาได้นะคะครูพินยินดีแบ่งปันให้นะคะ เก็บให้ถูกวิธีเนาะหมูปิ้งนมสดเก็บได้เป็นเดือนถ้าอยู่ในช่องฟิตแข็งนะคะ แต่ถ้าน้ำแข็งอยู่ได้เจ็ดวันนะคะ ถ้าคุณรู้แบบนี้แล้วคุณก็จะไม่เจอปัญหาที่ว่าจะขาดทุนเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่รู้วิธีเนาะเราก็ เหลือมาแล้วเราไม่รู้วิธีเก็บ เราไปต่างจังหวัดกลับมามันก็จะเหม็นเปรี้ยวขาดทุน ซึ่งครูพินก็เจอปัญหาแบบนี้ลืมเอาหมูแช่ก็มีนะคะ เป็นล็อตๆก็มีเหมือนกันนะคะ คือลืมแบบไฟดับ ลืมมาดูไฟอย่างนี้ก็มีนะคะ ทุกปัญหาของเรานะคะ แก้ได้แล้วก็นำมาแก้ปัญหาให้กับตัวเราเองได้แล้ว แล้วก็ไปแก้ให้กับคนอื่นได้แล้วนะคะการลงมือทำของเราเท่านั้นแหละนะคะ ที่มันจะทำให้เราสมมุติไปได้นะคะ พัฒนาไปได้ทุกๆวันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า